อดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ประกาศทรัพย์สินมูลค่า 11.3 พันล้านบาท เงินก้อนโตของคนทรยศชาติ 11.3 พันล้านบาท ไม่ใช่งบประมาณของกระทรวง ไม่ใช่ทรัพย์สินของบริษัท แต่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีไทย และคำถามก็เกิดขึ้นทันที ผู้นำประเทศสะสมความมั่งคั่งมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร จากข้อมูลล่าสุดของสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ แพทองธาร ชินวัตร ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยดำรงตำแหน่งสูงสุดของประเทศ ประกาศทรัพย์สินมูลค่า 11.3 พันล้านบาทเมื่อพ้นจากตำแหน่งน้อยกว่า 14 พันล้านบาทที่เขาประกาศเมื่อเข้ารับตำแหน่ง แต่ก็ยังเป็นทรัพย์สินมหาศาลที่ทำให้สังคมตกตะลึง เงินฝากธนาคาร 1,000 ล้านบาท บัญชีลงทุน 26 บัญชีรวม 8.35 พันล้านบาท ที่ดิน 12 แปลงมูลค่า 725 ล้านบาท รถยนต์หรู 23 คัน นาฬิกา 75 เรือน กระเป๋าแบรนด์เนม ทองคำแท่ง เครื่องประดับ สัญญาเช่าอพาร์ตเมนต์ระยะยาวในลอนดอน นี่คือการประกาศทรัพย์สิน หรือแผนผังอำนาจของครอบครัวการเมืองกันแน่หนี้สินที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ในขณะเดียวกันรายได้ประจำปีที่ประกาศไว้คือ 20.9 ล้านบาท รายจ่ายประจำปี 58.2 ล้านบาท อะไรที่เติมเต็มช่องว่างทางการเงินนั้น การลงทุน ครอบครัว หรืออำนาจที่พวกเขาเคยมี